สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้แหววจะพาเพื่อนๆมาดูหิมะจ้ะ หิมะตกมา2 วันแล้วจ้ะเพื่อนๆแหววจะพาเพื่อนๆเดินดูตรงหน้าบ้านตรงถนนแล้วก็ตรงหลังบ้านเนาะว่าบรรยากาศตอนหิมะตกเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศอยู่ที่-4 องศาจ้ะ วันนี้ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านเนาะเพราะว่าถนนจะลื่นมากๆเลย เวลาหิมะตกคนเขาก็จะไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนกันจ้ะ เราจะพาเพื่อนๆเดินออกไปตรงนู้นตรงถนนกัน ภาพจะสั่นๆหน่อยเด้อเพื่อนๆเพราะว่าแบบไม่ได้ถือไม้กันสั่นจ้ะ ภาพก็จะสั่นๆหน่อย นี่จ้ะเพื่อนๆตรงถนนหน้าบ้านแบบ รถบนถนนไม่ค่อยวิ่งจ้ะ เพราะเวลาหิมะตกคนเขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกัน เราจะให้ดูหิมะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนาะลูกๆแบบเลิกเรียนแล้วบอกก็จะพาลูกๆแบบมาเล่นหิมะกันเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยหิมะรุ่นเนี่ยกำลังแบบปั้นนะ snowman น่ะอย่างดีเลย ปั้นเป็นก้อนๆจ้ะ เนี่ยเหนียวแบบดีเลยแล้วเราก็จะปั้น หิมะ กันเนาะเนี่ย snowman น้องเจนต้าอยากมาเล่นหิมะ แต่ว่าเขาเรียนออนไลน์กันอยู่จ้ะตอนเนี้ย เราจะให้ดู หากิ่งไม้ก่อนแป๊บนึง เป็น snowman แล้วเนี่ย เอานิ้วมือใส่ แล้วก็หาตรงไม้มาเจาะตรงนี้เนาะมาใส่เป็นจมูกนี่ เดี๋ยวเดินไปดูหลังบ้านกันจ้ะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆเดินไปตรงหลังบ้านแบบเนาะ ดูต้นดอกไม้แบบ หิมะแบบว่าเกาะเต็มเลยอะ พาเพื่อนๆเดินไปฝั่งนี้เนาะตรงประตูหลังบ้าน อ้าว ทำไมกิ่งไม้แบบฮักเนี่ย กิ่งดอกไม้แหววหักตัวเนี่ย หักตอนไหนเนาะ นี่ดูเพื่อนๆ หิมะเกาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเข้าตรงประตูหลังบ้านตรงนี้กันเนาะ ลมอย่างแรงเด้เนี่ย หิมะปลิวเข้าตาเข้าหน้าเราด้วย ตรงต้นกุหลาบแล้วจ้ะ กุหลาบยังไม่ตายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวพอหน้าร้อนกุหลาบก็ออกดอกออกใบเนาะ เนี่ยต้นกุหลาบแล้ว นู่นตรงสระว่ายน้ำจ้ะ เดี๋ยวแหววจะพาไปดูสระว่ายน้ำ เพื่อนๆ บางคนก็จะสงสัยเนาะ เอ้า สระว่ายน้ำเป็นยังไงเนาะตอนหิมะตกลง เดี๋ยวแหววจะพาเดินดูตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆ เห็นไหมตรงนู้นกำแพงบ้านแหววพัง พายุมันเข้าเนาะ ลมมันพัดแรงน่ะ กำแพงเลยแบบว่ารั้วบ้านน่ะ ก็เลยพังลง เดี๋ยวบิลลี่ถึงจะมาซ่อมจ้ะ แหววจะให้ดู ไป เราเข้าไปดูตรงสระกัน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เครื่องตรงนั้นเนาะ สีฟ้าๆ จะเป็นเครื่องปั๊มน้ำจ้ะ ปั๊มน้ำให้ออกจากบนผ้าที่เราคลุมสระไว้เนาะ หิมะนี่ยังถือว่าตกไม่เยอะนะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานเนาะ พอหิมะมันตกแล้วมันก็ละลายตอนช่วงบ่ายๆ เราจะพามาดูตรงต้นองุ่นของเรา นี่เป็นกิ่งองุ่นจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆ บ้านเรานะ เราก็เริ่มหนาวแล้วเด้นี่นะ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอแป๊บๆ เราก็จะเข้าไปในบ้านแล้วจ้ะ ยังหนาวเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงชิงช้าจ้ะ เดี๋ยวพอหน้าร้อนมาแหววก็จะพังตรงชิงช้าเนี่ยออก รื้อออก แหววจะทำเป็นแปลงผักตรงนี้จ้ะ นู่นเนาะ ตรงสวนแปลงผักแหววเมื่อก่อน มาให้ดูสตรอเบอรี่ ต้นสตรอเบอรี่ ยังไม่ตายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวหน้าร้อนสตรอเบอรี่ก็ออกดอกออกใบเนาะ นี่แหววจะให้ดูตรงกำแพงที่พังอะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ พายุเข้าลมแรง พัดกำแพงพังเลยอะ ดู บิลลี่บอกว่ารอให้แบบว่าไม่มีหิมะให้มันหายหนาวก่อน แล้วบิลลี่ถึงจะมาซ่อมกำแพงเนาะ ตรงรั้วบ้านเนี่ย พังลงสองแผ่นจ้ะ รั้วบ้าน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนู้นอะ ต้นบลูเบอร์รี่เด้เพื่อนๆ เต็มเลยน่ะ โอ้ยหนาว เดี๋ยวเราพามาดูตรงระเบียงด้วยจ้ะ ป่าตรงนู้นที่เพื่อนๆมองเห็นเนี่ย ตรงนู้นอะ ตรงนั้นก็เป็นที่ของบ้านแหววจ้ะ ตรงหลังรั้วออกไปตรงนู้น เป็นกฎหมายของที่นี่เนาะ ถ้าเรามีสระว่ายน้ำเราจะต้องทำรั้วล้อมรอบสระว่ายน้ำของเราจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววมาตลอดเนาะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า ยังไงแหววก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ของแหววแล้วก็คลิปต่อๆไปของแหววด้วยจ้ะ คลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆ เพราะว่ามือแหววเริ่มแข็งแล้ว วันนี้ติดลบ 4 องศา มือแหววแข็งแล้ว <laughs> คลิปนี้แหววก็จะขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ดูหิมะ